เด็กอันเดอร์กราวด์ไม่ธรรมดา มาจากสลัมที่มันพังไม่ธรรมดา สิ่งที่เขียนลงไปในเพลงเหมือนกับชีวิตผมที่กำลังวังเวง ผมไม่คิดที่จำเจ ทำทุกๆ อย่างเพื่อให้ครอบครัวมีกิน คุณค่าของน้ำนมผมเลยจำทนต้องแบกหามมันเอาไว้ ทุกๆ อย่างในชีวิตใช่จะคิดแต่ไม่ทำ Get out the slum พวกกูทำกันจริงๆ
แล้วพวกกูทำกันจริงๆ ไม่ได้อิง ไม่ได้ยิงใครมา
ไม่ได้ยิงเว้ย
เพื่ออนาคตถึงทางมันจะรันทด กูบอกกับคนที่รัก I can running กันอยู่ที่ NK เด็กอันเดอร์กราวด์มาจากสลัม พวกกูทำแล้วก็ทำกันทั้งวัน ไม่ว่าจะวันจันทร์หรือวันศุกร์ กูไม่เคยคิดที่จะหยุด ผุดเรื่องราวกันขึ้นมาวันต่อวัน เด็กสลัมมีแต่หมอกกับควันในเส้นทางที่กูเลือกเดิน บอกกับแม่ว่าจะทำเพื่อเงิน บอกกับแม่ว่าจะทำเพื่อเดิน บอกกับแม่ว่าลูกชายคนนี้ยังเหมือนเดิม Mom, I'm sorry for what I did. ผมขอโทษครับแม่กับสิ่งที่ทำไป NK the street will not road บอกกับทุกคนว่า
เด็กอันเดอร์กราวด์ไม่ธรรมดา มาจากสลัมที่มันพังไม่ธรรมดา